รู้ก่อนซื้อวันนี้เลคิเซ่จะมาแนะนำคุณสมบัติพิเศษของเลนส์กระจายแสงในโคมไฟถนนโซล่า ถ้ายังไม่รู้เรื่อง Optical Lens เลนส์กระจายแสงตัวใหม่นี้ ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาด Optical Lens คืออะไร Optical Lens คือเลนส์พลาสติกคุณภาพสูง มีสีใสเหมือนกระจก วางครอบไว้อยู่บนเม็ด แอล อี ดี Optical Lens มีหน้าที่อะไร Optical Lens มีหน้าที่ช่วยกระจายแสง เพื่อให้โคมไฟสามารถส่งผ่านแสงจากเม็ด แอล อี ดี สูงขึ้น แสงคมชัด สว่างในมุมกว้าง ทั่วถึงและสม่ำเสมอ Optical Lens พิเศษกว่าเลนส์ปกติอย่างไร Optical Lens ที่เลคิเซ่เลือกใช้จะเป็นเลนส์แบบพิเศษคือ ยู วี Proof Optical Lens นิยมใช้ในโคมไฟที่ต้องทนความร้อนสูง เช่น ติดตั้งในพื้นที่กลางแจ้ง หรือใช้ค่าการส่องสว่างที่สูง แต่หากเป็นเลนส์พลาสติกทั่วไป เมื่อใช้ไปนานๆแล้ว สีของเลนส์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ทำให้ค่าการส่องสว่างลดลง แต่ ยู วี Proof Optical Lens ของเลคิเซ่ผลิตจากพลาสติกคุณภาพสูง เมื่อใช้ไปนานๆแล้ว ตัวเลนส์ก็จะไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ไม่กรอบหรือแตกหักง่าย ช่วยให้อายุการใช้งานโคมไฟถนนโซล่าของเราใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมพิจารณาโคมพร้อมเลนส์กระจายแสงคุณภาพสูงของเรา เพื่อให้โคมไฟสามารถส่งผ่านแสงได้ดียิ่งขึ้น ถ้าให้ชัวร์เลือกใช้โคมไฟถนนโซล่าจากเลคิเซ่ แสงคมชัดกระจายแสงได้ดี คุ้มค่า คุ้มราคา แถมยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าคุณในระยะยาวอีกด้วย ที่สำคัญเราใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตด้วยมาตรฐานสากล การันตีคุณภาพและความปลอดภัย จะเลือกซื้อโคมไฟถนนโซล่าครั้งต่อไป อย่าลืมนึกถึงเลคิเซ่ เลคิเซ่ โรงงานผลิตหลอดไฟที่อยู่คู่คนไทยมามากกว่า ห้าสิบห้า ปี